สวัสดีครับ โปรแกรมฟุตบอลคืนวันศุกร์มีเกมพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ ก็คืนนี้ตี 2ตรงนะครับเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ โดยที่สถานการณ์ของเลสเตอร์ตอนนี้ถือว่าอยู่ในโมเมนตัมที่ดีเลยทีเดียวครับ อันดับขึ้นมาอยู่เกาะที่ 7 ของตารางก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังแย่งกันอย่างเข้มข้นนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่อันดับ 7 นั้นมีแนวโน้มที่จะได้สิทธิ์ไปเล่นยูโรปาลีกด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นโควต้าหล่นลงมาจากฟุตบอลถ้วยนั่นเอง ในขณะที่นิวคาสเซิลยังอยู่ในกลุ่มของทีมที่ต้องพยายามเก็บแต้มเพิ่มอีกหน่อยนะครับ เพื่อให้ save ตัวเองจากพื้นที่โซนตกชั้นนิวคาสเซิลอยู่อันดับ 15 ของตารางนะครับ มี 35 คะแนนตอนนี้แต้มห่างเหนือโซนตกชั้น 7 คะแนนก็ถือว่ายังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นัก แต่ก็ไม่ได้กดดันมากจนเกินไปกับช่วงโปรแกรมของนิวคาสเซิลที่เหลือ 5 เกมสุดท้ายตอนนี้ครับเลสเตอร์ฟอร์มดีครับตั้งแต่โรเจอร์เข้ามาคุมทีมเนี่ยมีหลุดแพ้เกมเดียวในนัดเยือนวัตฟอร์ดหลังจากนั้นก็ชนะมา4เกมหลังนี่ชนะ 100% เลยทีเดียวนะครับฟอร์มนัดล่าสุดดูดีครับบุกไปยำทีมบ๊วยฮัดเดอร์ฟิลด์ขาดถึง 4-1 ในขณะที่นิวคาสเซิลมีฟอร์มแกว่งมาในช่วง 3 เกมหลังเก็บได้คะแนนเดียวแล้วก็แพ้มาใน 2 นัดล่าสุดในการเล่นกับอาร์เซนอลในเกมเยือนแล้วก็นัดล่าสุดถือว่าน่าผิดหวังนะครับแพ้คาบ้านให้กับคริสตัลพาเลซไป 0-1 ครับเกมของนิวคาสเซิลเองแล้วภาพรวมก็ยังเป็นปัญหาจุดเดิมครับเกมรับช่วงหลังอาจจะเหนียวแน่นขึ้นมาแต่ว่าเกมรุก ยังพึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้ครับในขณะที่เลสเตอร์สภาพทีมสมบูรณ์มากขึ้นครับจอห์นนี่อีแวนส์หายเจ็บกลับมารวมไปถึงแฮร์รี่แม็กควายเองก็ กลับมาลงเล่นได้แล้วครับหลังจากสัปดาห์ก่อนก็ติดภารกิจเรื่องของทางครอบครัวส่วนเจมี่วาร์ดี้อาจจะมีเจ็บเล็กน้อยแต่เชื่อว่าเข็นลงได้สบายเหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลจะมีปัญหาเกมรับเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งฟอร์ยองเลอเชนกองหลังฝรั่งเศสบาดเจ็บหนักต้องพักยาวจนปิดซีซั่นไปเลยนะครับ ก็ภาพรวมในการจัด 11 ตัวจริงของทางเลสเตอร์เนี่ยคู่เซนเตอร์จะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์จับคู่กับเวสมอร์แกนโดยที่มีจอห์นนี่อีแวนส์เป็นตัวสอดแทรกบางทีอาจจะสลับลงเล่นแทนเวสมอร์แกนนะครับริมเส้นแบ็กสองข้างถือว่าดีทีเดียวครับเบนชิเวลกับ ริคาโด เปเรล่าเป็น 2 ตัวผู้เล่นที่เติมเกมรุกดีมากแดนกลางก็ถือว่าลงตัวแล้วครับยูริเตเลมองเจมส์แมดดิสันแล้วก็วิลเฟรดเอเนดีอยู่ในฟอร์มทั้งหมดเลยเกมรุกมีฮาวิบานครับเดรายเกรย์แล้วก็หน้าเป้าใช้เจมี่วาร์ดี้ส่วนนิวคาสเซิล3เซนเตอร์เนี่ยยังมีฟาเบียนชามยังมีจามาลลาเซลอีก1ตำแหน่งจะต้องโยกพอดัมเมด เข้ามายืนเป็น3เซนเตอร์ร่วมด้วยนะครับจากตำแหน่งหลักความจริงก็คือแบ็กซ้ายริมเส้น2ข้างเป็นเยตลินกับริชชี่ กลางมีพวกไอแซคเฮเดนครับคีซุงยองโยเซเปเรสแล้วก็มิเกลอาเมรอนหน้าเป้าเป็นซมอนรอนดอนนะครับก็มารับอย่างเดียวแน่นอนอยู่แล้วชัดเจนนะครับในขณะที่เลสเตอร์เองก็เชื่อว่าเกมรุกยังดีพอที่จะเจาะเกมรับของทางนิวคาสเซิลได้ไหวซึ่งขาดเลอเชิญก็ทำให้สมดุลในเกมรับค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับฟอร์มของเจมี่วาร์ดี้เจมส์แมดดิสันยูริเตเลมอง ยังพึ่งพาได้ครับก็เกมนี้เลสเตอร์เหนือกว่าอยู่หน่อยนึงนะครับก็อย่างน้อยต้องเอาชนะไว้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นคิดว่ายังไงแล้วเชียร์ทีมเจ้าบ้านแล้วปลอดภัยไว้ก่อนนะครับสถิติเกมเยือนของนิวคาสเซิลก็ไม่สู้ดีนักด้วยนะครับในขณะที่เลสเตอร์อยู่ในช่วงขาขึ้นดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปสวนนะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ครับผมนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่นำมาฝากกันคืนนี้ครับพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่เหมือนเดิมโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ